กินเอมเคเฮ้ยเข้มเคผิดไม่ได้หรอ้เข้มตัดกิจผ้ติดเฮ้ยเราโอเคโอเคกำลังทำการเซเลบไบตกับผู้สมใส่อยู่ผมพยายามอ่านแล้วผมพยายามอ่านแล้วไม่เบิร์ดหมายถึงว่าอะไรหมายถึงไงกูต้องใกล้กูต้องใกล้เนี่ยหอมไม่จบเพล่ลืมใส่แว่นแว่นนะฮะแอนแอน เก่งจริงเลยนะอันแค่นี้เระมาดูข้างล่างเปิดไม่ได้เรากับพี่ปื้อลเราไปมาดูมาแล้วมาดูมาดูมาดูขู้างูมาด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 ูมามาดูมามามาดูมาดู้ามาดูมาดมาดมาัูมาดูมายาามาดูมาอาูาดม้มมามาดาูาา อาเถอะคัาเถอะมันควรคัาตั้งนานแล้วมันปล่อยไปถึงไหนเนี่ยไอชอวอะไรเอาใหม่เลยมือไหนอีนาวอีสัตว์มือไหนพี่หมีแต่เราต้องมช่วยเพื่อจากเหตุการณ์บานปลายได้เกิดขึ้นทำให้เราต้องแคนเซิลงานลูกค้าแล้วก็ยังเกือบทำให้พนักงานอันตรายด้วย ทำเราต้องแคนเซิลงานลูกค้าเรายังเกือบทำอันตรายให้กับลูกค้าอีกด้วย <c oughs> <c oughs> ยกเว้นกรณีนี้ครับโยโย่ <c oughs> <c oughs> ขี่เพี้ยนละขี่เราจะจ่ายเงินให้โยโย่ในครั้งนี้เดทไลน์เฮียรีบงานรีบไปเฮียเนี่ยเฮียเยอะจังเลยครับเนี่ย,เ,ยเอามาใหม่โทษครับเลยละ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 จร,ๆๆรๆๆิงโยโย่เหตุการณ์เนี้ยบอกอะไรพี่บ้าง อ่าผมจะไม่รู้พี่เขาบอกว่าหมดเขาบอกว่าหมดไม่ต้องแล้วไงผมว่าไหลเลยไหลเลยผมจะไม่รู้พี่เหรอใช่ครับผมพูดไปไปแล้วพี่ะไนผมพูดโยโย่เนี่ยทำงานไม่ได้ทำงานเลยครั้งหน้าโยโย่ก็เอาเงินเขาชิญแน่นอนแม่ก็ะดดตาพี่กับหมด